ลองมึงครับ โอ้น้ำลึกครับพี่น้อง สอบครับบ่อยู่ บ่ถือเบ็ดครับ สอบครับสอบ เล่นพนันเงินกันไว้ครับมื้อนี้ บ่ได้โทรศัพท์ขึ้นไปฟังครับผม บ่กล้าย่างไปทางพุ่น เสียงมันกัดอยู่โซนนอกครับผม เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับผมอยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับผม โอ้ย สลายหลายครับ อยู่ครับอยู่ ครับผม โอ้ยครับผม ใส่งามเลยครับ ครับเนาะ กบยางสีเขียวครับผม เต็ม เข่าขอบปากกับกับรุดครับ โอ้ยเฮ็ดจังไดขำแล้วฟังคุณได้ครับ ผมเรื่องถอดอุปกรณ์ ไว้ฟังนะครับนี่นี่ เดี๋ยวนะครับเนาะ น้ำเลิกครับครับ แต่ว่าปลานี่ มาตรฐานอยู่ครับผม มีใส่งามๆครับนี่ครับ โลประมาณ โลเจ็ดโลแปดครับนี่ บ้านนั่นครับประมาณนี้แหละครับบ่ขาด บ่ขาดโลเจ็ดโลแปดขึ้นครับ ใส่งามๆครับผมนี่ โอ้ยโทรศัพท์เปียกน้ำครับ ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าเงินครับผม เอาปลาใส่นี่กันครับ หมูตกอยู่ฟังครับผมเขามานำเล็กเดียว แต้มแรกของมื้อนี้ครับผม เหรียญพนักเงินครับมื้อนี้ ผู้ใดได้ใส่ไง รับเงินไปครับ คนละหมื่นครับมื้อนี้เหรียญคนละหมื่นครับโอ้ หัวนี่ก็ยังจะหลุดนะครับนี่ ผมพันอีกรอบหนึ่งก่อนเนาะ ครับผม อึ๊บ ครับอยู่แน่นอนครับแต่ว่าผมจะเอาโทรศัพท์ ใส่กระเป๋าไว้ฟังก่อนครับผม ไม่ได้ครับเปียกน้ำ ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าเงินครับโอ้ถอดถุงมือครับผม เลิกครับเลิกน้ำตรงนี้เลิกครับ ครับ